ขึ้นแล้วพี่เปิ้ลหน้าเพจอะแต่ไม่แจ้งเตือนเลย
ฮะ ไม่รู้
ไม่อะพี่เอาไปหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่เอาอะไรมา
เฮ้ยของหนูไง
ลูกค้าอยากดูเพราะว่ามันหนาวมาก ดูกันเถอะ หนาวจังลูกค้า อะไรคือหัวฟูไม่มี ลูกค้า เพลงอะไรหัวฟูมันไม่มี
ใส่หุ่นไหมใส่หุ่นไหม ใส่หุ่นไหม
ไม่ต้องใส่หุ่นใส่ไม่แขวนมาเลยเพื่อความรวดเร็วเพราะเราไหลยาว เอาใครเอาลูกรีวิว 3,000
ปวด
เปิดให้ดูทุกวัน รอพี่ปูแป๊บหนึ่งมันน่ารัก เร็วๆ ตัวก็ไม่เล็ก ฮะโดนเหรอพี่โดนเหรอ
เพลงอ่ะ
ปูนาเหรอ ไม่ได้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เธอน่ารักบอก
โอ้ยน่ารักจริง
เพลงปูนาไม่ได้เหรอ
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นอ่ะ
ตัวไหนลูกใครเอาลูกรีวิว 3,000 พี่จ๋าหนาวจังเลยจ้า
น่ารักอ่ะ
มาเอาเลยจ้า
น่ารักจริง
สวยๆเลยสวยดูอ่ะดูโป๊ะเลย นี่ฉันนึกว่าขาดเปล่านะแม่มันแต่งขาด
น่ารักมาก
มีคนอ่านให้ฉันไหม
น่ารักแบบใจเจ็บ
เปิดให้แล้วนะลูกค้าอยากดูก็เปิดแล้วก็อยากเปิดด้วยเหมือนกันอยากโชว์ทุกวัน
อยากเปิด
แต่กลัวลูกค้าเบื่อ
ลองเปิดใจก่อน
เบื่อไหม
ไม่เบื่อห้ามเบื่อแม่
หรอ
น่ารักมาก มาดูกันนะคะลูกค้า
พี่อ้อสวัสดีค่ะพี่อ้อจ๋าพี่อ้อเอาไหม
SWH ค่ะ
พี่อ้อไหม
ว่าอยู่กับของอยู่กับหนูมันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนูแล้ว
อะไรลูก
มันอยู่กับหนูแล้ว
สวยมาก
เอาเหรอ
อยู่กับหนูแล้ว
วางละ
พี่บอสอ่านแชทให้หน่อย สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า
มันน่าฮักขนาด
อุ้ยน่ารักมากเปลี่ยนเสื้อเลยได้ปะ
เปลี่ยนเลยจ้าตัวเบลเลอร์เบล่า
อุ้ยดูดิ
นะ
ตัวเบลเลอร์เบล่าลูกค้าชอบ
เธอชี้น้ำหอมมาปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เธอชี้น้ำหอมมาปะ
ทำไมอ่ะ หอมหรือหึง
ไม่
หอมเหรอ
เธออาบน้ำหอมมาปะเนี่ย
นูเหรอ
เออ
ไม่ใช่มัน
ใส่
นี่อุ้ยเฮ้ยน่ารักจังเลยพี่จ๋า น่ารักเนาะแล้วก็เป็นปักข้างหลังด้วยลูกค้าน่ารักจังเลย
เฮ้ยเราจะต้องใส่เสื้อกี่ตัว อุ้ยน่ารักมากดูดิ
สวย วยมาก
ลูกค้าเข้าไปอีกเวอร์พาราน่ารักมากนะคะลูกค้า3200ลูกรีวิว3ทวนแม่ตัวนี้รหัส SWH นะคะน้องแอปเปิลแม่
มีคู่อีกแล้ว
พาราคือดีมาก
สองตัวเธอฉัน
รู้สึกว่า ตอนนี้นะอากาศหนาวเริ่มหนาวแล้วแม่ไม่ได้เริ่มหนาวหนาวแล้ว
หนาวแล้ว
ตูน่ารัก
นี่นะคะ น่ารักมา
ตื่นมาขนลุกเลย
ก น่ารักมากพี่สาว
ลูกค้าถ้ามันแบบว่าทำตึงหน่อยนะ
เนี่ย ใส่กระโปรงแบบของหนูอะ
เออน่ารัก
เนี่ยลูกค้าน่ารักเลยอะ
กระโปรงบอลลูนเหรอ
น่ารักมาก
อ๋อกระโปรงไอจีแม่หนูจะหมดแล้วนะกระโปรงไอจีอ่ะ
ใช่
นีโม่ไม่ใช่เอลโม
ดูดิ น่ารักอ่ะ
ใครเอา 3,000 จ้ะ
อุ้ยแม่ไปเลย3ถ้วนค่ะลูกค้าจ๋า
สามถ้วนลูกรีวิวกระสอบใหม่สาม
พี่ชิชนกบอกมาไม่ทันเปิดอ่ะ
3 2 แม่พิมพ์รับได้เลยนะตอนนี้หนูขอซื้อหนูขอซื้อตัวนี้ตัวหนึ่ง
พิมพ์เราได้เลยลูกรีวิวยังอยู่นะ ลูกรีวิวยังอยู่
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ขอซื้อแม่
ลูกค้าลายเนี่ยนะหน้าหลังน่ารักมาก
ซื้อหน่อยเร็วๆหนูอยากได้ตัวนี้
สองตัวเราไปเลย
มันมีลายข้างหลังอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
ใครรับ 3,000 จ้า ลายมาริเมโกะอุ้ยน่ารัก
อะไรนะอ๋อเรียกพี่สาวพี่สาวจ๋าน่ารักมากเลยจ้า
พี่สาว
แม่พิมพ์รับเลย
อุ้ยมิกกี้ 3 ตัวแล้วนะลูกค้า
น่ารักมาก
มิกกี้มินนี่3ตัวแล้วนะ
พี่บอสอ่านซิว่าลูกค้าพูดว่าอะไรพิมพ์ว่าอะไรรับรีวิวใช่ไหม
ให้ลูกค้าดูก่อน อยู่ดีๆก็โผล่มาเพิ่งจะรีวิว2 วันก่อนโชว์อีกแล้ว
ลูกค้าพิมพ์ว่าอะไรรับรีวิว
อุ้ยลูกค้าสวย ไม่รับรีวิวไม่ได้หรอกเพราะว่าสวยมากเชื่อเดี๋ยวก็มีคนเอา
วีดูดิ อันนี้
พี่อ้อบอกสวยทั้งคนสวยทั้งเสื้อ
วี
หยอก
อะไรพี่อ้อดีวะ
<laughs>
จริงๆก็มีคนพูดแบบนี้ค่อนข้างบ่อย
บ่อยเพราะเราค่อนข้างที่จะ
เราไม่ได้พูดจริงนะดำปี
ทำไม
เราค่อนข้างที่จะชี้
พี่ชิชนกบอกว่าไล่ข้างหลังดูทีค่ะ
ไล่ข้างหลัง
ไล่ใช่ไหมวะเอาไป
ไป
ไป
ไล่ออกไปให้หมด
เอง
ผมใช่ไหมครับ เดี๋ยวหนูอ่ะจะหยิบจากข้างหลังแล้วมาโชว์ตอนไซส์
ใช่เดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะคะลูกค้า
อีกทีหนึ่งนะคะแต่จะให้หนูไล่พวกมันออกก่อนใช่ป่ะ
ไม่ไล่ข้างหลังไอ้ที่แขวนไว้ข้างหลังอ่ะพี่ชิชนกบอกมาไม่ทันเปิด
ใช่
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวหนูให้ดู
เดี๋ยวถ้าเกิดมันหมดปุ๊บหนูไล่ให้ใหม่
เขายังพิมพ์มาไม่จบ
แม่อย่าเพิ่งไปไหนหนูขอโชว์ก่อนเพราะว่า
ลูกรีวิวยังว่างนะพี่ชิชนกยังไม่ได้รับยัง
ยังว่างค่ะ
จูเนียร์ก็ว่างเหมือนกันพี่จู
ไม่มีคนเรานะ
ไม่
เนียร์ยังไล่คู่อยู่ตอนนี้สงสารน้อง
ใช่ สงสารน้อง อันนี้ทิ่มแทงหัวใจ
ไม่ก็เมื่อกี้เขาพิมพ์มาช้าไงก็ไม่
ยังว่างๆอยู่นะคะ
หาคู่ให้น้องหนูด้วย สงสารนี่ลูกค้ามันน่ารักเนาะ
นี่ เฮ้ยดูดิ
ไม่มีใครเอาหรอกคนไม่มีหัวใจ
มันน่ารักนะดูก่อนสิ
หนูมีหัวใจ
ดูก่อนส
ไม่มีใคิรเอาหรอกครับ
มันสวยอันนี้ฟิ
นี่ดูดิน่ารักจริง
ฟิลฟิลฟิลฟิ
<laughs> ฟิลฟิลฟิล
ลอง
ฟิลฟิล รู้สึกเดี๋ยวนี้หลังๆมาไม่มีอะไรเลยนะ
ทอมมี่เชอรี่กับทอมมี่
อะไรนะ
ทอมมี่
น่ารักอ่ะ
Tom and Jerry
Tom and Jerry
Jerry and Tommy เดี๋ยวงานแม่แม่เดี๋ยวเปิดให้ไม่ลืมไม่ลืมแน่นอนงานแม่แม่
ใช่มากับพาราแบบสองแบงค์เทามีทอนเหมือนเดิมดูดิ
เดี๋ยวมา แต่ฉันลดอีกแล้วนะฉันเบื่อที่ฉันลดเยอะ
อุ้ย ดูดิลูกค้าอันนี้เป็นงานแบบน้องเป็นแบบเปียกๆน่ารักมากเลยอ่ะ
ตูไม่จะมา
อุ้ย
เอ้ย
แล้วก็ลบไปก่อน
แม่หนูขอซื้อต่อจริงๆของตัวเนี้ย
ซื้อหลายตัวจังวะ
ซื้อให้หน่อยแล้วหนูขอเปลี่ยน
นี่ซื้อทุกกระสอบเลยอ่ะฉันงงวันนี้กากเพชรสวยมาก เสือ อย่างเราเราต้องเล่นเสือเท่านั้น เล็กใหญ่มีหมดนะคะลูกค้าสไตล์ฮิปฮอปออกมาเลย
อุ้ยอยากได้อยากได้อ่ะ
ถูกใจไวโจ
มึงกูเว้ยนี่
แม่เอ็มหน่อยหนูอยากได้ เท่าไหร่ก็ได้
คนละสี
เอาอีกแล้ว
ใครเอ้าแสดงว่าพี่ต้อง
เนี่ยคนละสีเลยพี่
น่ารัก
เชื่อมกับพี่ต้องเชื่อมกับอันนี้บอก
อะไรเหรอ
ของพี่
เปล่ามันมีเสียงถ่ายรูป
ให้พี่ต้องปิดบลูทูธดิ
ตัวนี้เป็น mini dress ได้เลยนะเนี่ยลูกค้าน่ารักมาก
ให้พี่ต้องปิดบลูทูธหน่อยดิ
น่ารักอ่ะอ่ะดูดิแม่น่ารักใจเจ็บ อุ้ยหนูขอซื้อสองตัวนี้เลยเท่าไหร่ก็บอกมาเอาหมด
พี่อ้อบอก คนโสดคือคนมีบุญจ้า
อุ้ย
เฮ้ย ไม่มีภาระใช่ป่ะ ถูกไหม
หนูมีบุญใช่ไหม
ไม่มีภาระกับตัวเองไปเป็นภาระของคนอื่น
แม่นี้หนูไม่แน่ใจว่าโสดอะไรไม่มีภาระหรือว่าหนูไปเป็นภาระอันนี้ต้องคิดแล้วเนาะ
เออ
อุ้ยน่ารักจริง
ยังต้องคิดเหรอ ยังไม่ต้องคิดนะ
อาจจะข้างหลังนะ
นี่ลูกค้านี่
น่ารักอ่ะ
น่ารักใส่เสื้อ อ่ะลูกค้าไม่ดูโกรธแล้วรอบหน้าไม่เปิดแล้วนะตัวนี้ขายดีมาก
เอาก่อนแล้วเออ ใช่ออกทุกวันตอนนี้ออกทุกวัน
แล้วคือตอนนี้หนาวหนาวอ่ะขายเลย ออกทั้งวัน
ดูดิ น่ารักเลยลูกค้าไปใส่กับกางเกงยีนลิซ่าก็ได้หรือว่าจะเป็น
สีสันดี ตัวไม่เล็กนะ
น้องกระโปรงไอจีก็ได้น่ารักมากค่ะลูกค้าจ๋า
มาฮักขนาด
แต่ตูยืนโดดๆคนเดียว
มีปักมีลายอะไรเงี้ยมันต้องมีนะลูกค้านิดๆหน่อยๆอันนี้ประชา
ลูกค้าตัวนี้นะคะลูกค้างาน SWH นะคะเสื้อไหมพรมสวมหัวนะคะพาราอยู่ที่
เอาเถอะ
3,200 บาทนะแม่ลูกรีวิวยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าใครรับแล้วสามารถแจ้งได้เลยนะคะ
ไม่ต้องโยนเดี๋ยวโยน
เธอไม่เอาฉันโกรธแล้วฉันไม่เปิดแล้วนะ
เออ งงเลยอ่ะ แม่หนูขออนุญาตไปช้าๆดูก่อน
เนี่ยลาวอยู่ฝั่งนู้นไง
น่ารักมากพี่บอสกล้องกลางเห็นปะ
เห็น
นี่นะคะ ลูกค้า
แมว
น่ารักมาก
เอาลาวมาวางนี่ก็ได้
น่ารักจริงดูดิ
จบมาวางนี่เก็บไปนู่นนะ
ลูกค้า น่ารักมากคิตตี้เอ้ยไม่ใช่คิตตี้มิกกี้เมาส์น่ารักมาก ลูกค้าจ๋าพารานี้นะคะ 3,200 บาทนะคะใครรับสามารถแจ้งได้เลยเนาะพาราน่ารักแบบนี้แม่ถามจริงนะเป็นงานขายดีของหนูเลยนะคะ ลูกค้าในตอนนี้เนาะเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ลูกค้าต้อนรับลมหนาวเนาะแนะนำอีกหนึ่ง item นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นป้ายน้องแอปเปิลค่ะลูกค้าสีสันสวยงามค่ะ ลูกค้างานแฟชั่นน่ารักมากดูดิ ดูสีเอยใดแฟชั่นเวอร์น้ำหนักอยู่ที่40 กิโลนะคะ ลูกค้าเราเคยเปิดได้พี่บอลกระสอบล่าสุดเราเปิดกี่ตัวนะ
ไปเดี๋ยวเปิดเสื้อสั่งสอง
68 AWS ปะ68
ประมาณกี่ตัวนะ
68
68นะคะ ลูกค้ากระสอบล่าสุดหนูเปิดได้68ตัวนะแม่ ราคาคือน่ารักแม่ต้นทุนแบบหลักสิบเอาไปขายทำกำไรกันได้เลยค่ะ ลูกค้างานน่ารักจึ้งๆแบบนี้เลยค่ะ สีสันสวยงามนะแม่สาวๆแฟชั่นสวมหัวแบบจึ้งๆแม่
ดูงานไหนบอกนะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ดูดิ
แล้วผ้าใหม่ตัวใหญ่ดีลูกค้าค่ะตัวไม่เล็กลง
มีใช่ผ้าใหม่ ตัวแบบลูกค้าไซส์หนูรู้สึกว่านะ XL ก็ใส่ได้เลยนะลูกค้า
พี่จูเนียร์ใส่เป็นคนใส่เสื้อผ้าไซส์ L
ใช่หนูใส่ไซส์ L นะคะ ลูกค้าสวยมาก ฝากไว้อีกหนึ่งป้ายนะคะสำหรับน้อง Apple นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นพารา 3,200 บาทค่ะลูกค้า 3,200 เนาะเดี๋ยวรายการต่อไปหนูจะเปิดเป็นตัวเสื้อสาวอวบเชอรี่ใช่ไหมคะ
เอาเสื้อขาวอวบเชอรี่มา เร็ว ใช
เสื้อ่สาวอวบเชอรี่แม่พาราน่ารักมาก เดี๋ยวมาชมสินค้ากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจ้า
น้องยังไม่ยกมาเดี๋ยวน้องให้ยกมาลูก
นี่แม่
ป้ายนี้ไปก่อน
SWH
อะไรคะ
ลูกค้าถ้าใครยังไม่เข้าบ้านเขียว